อ่านแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ไม่มีแป๊บ
อย่าพึ่ง
เอ้ยใจเย็นดิ
โอ้โหโอ้
เออใจเย็นดิ
กูอ่านแล้วเนี่ย
อย่างอื่นอย่างอื่นต่อ
โอ้โหโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหเขาบอกเอ้ยอยู่ดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันที่อะไรกับการเปิดคลิปวะ
หยุดก่อนหยุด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 เอ้ยยัง
ยึกยักกัน
เอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ได้ยังไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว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 
อ่า
Five minutes later.
เอาสวัสดี
เฮ้ย
อ่ะเปิดคลิปเปิดคลิป
ครับ
ใจเย็น
เปิดคลิปเปิดคลิป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม
เอ้ยจะรีบเปิดไปไหนเพิ่งดิ ฟังนะอ่าไอเรื่องที่จะ
โอ้บงชูบงชู
เอ้ย
เอาสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแตงคนดีคนเดิมนะครับ
เออสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม กิโลคนดีคนเดิมเองนะครับ
เฮ้ยก๊อฟปี้
ไอเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยเลย
เฮ้ย
วันนี้เรามาเล่นเอ้ยอยู่ดีวันนี้เรามาเล่น
เฮ้ย
ไม้มึงจะคุยอะไร
เฮ้ยวันนี้เรามาเล่นมา
วันนี้เรา
ไม่ฟังอะไร
วันนี้เรา
เรานี้เราจะมาเล่น
ฟังก่อน
เราเราเราจะเล่นฮ่าฮ่า
Dark Hours กันนะครับ
ฮ่าฮ่า ดังแล้วนะ
ขอไม่ดังเลยในในหุ่นดัง ดัง
ดัง
ดัง นะครับ
ดังฮอ
เริ่มเลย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 เริ่ม
ดังฮอ
เอ้ย
เลยอะไร
ฟังก่อนดิ
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่ได้นี่เลย
เอา เอาอะไรเอา เอาซ้ายไหมเอาแบบหน้ากากเดียวเลยเอาวันเดียวเลย
เอาอะไรดี
เออหน้ากากเลย
แต่มันหายากนะหน้ากากทาโตะ
เอาดี
ขโมยแล้วแทนที่ด้วยของปลอม
เออวันต้องแทนที่ด้วยของปลอมนี่มาเหมือนกัน เร็ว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 เก็บเก็บเก็บเล่นเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ กูไม่เอาอะไรไปเลยกูขอไวยาก้าสองอ้าวเฮียใครมันขโมยไวยาก้ากู
อ่าอ่าไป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 
ไม่เอากูเอาแฉลงแทนเอาไวยาก้าไป เฮ้ยนี่ตู้เก็บของนี่ไงแบบว่าเอานู่นเอานี่ออกมาได้ เอ้ยเอ้ยมึงเอ้ยมึงหาเรื่องวะไอ้เหี้ยมึงเรื่องอะไรนะไอ้คุยไอ้กิโลไอ้ยังโลไอ้โลโลโล
อะไรอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
อ๋อหน้ากากปลอมใครจะเป็นคนรับหน้าที่ไปสลับหน้ากาก
น้องแตงเองทาโตเอง
อ่าเอาไป
ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คือเอ้ยใคร
ไอ้ไบร์ท
<laughs> มันตีมึงเหรอ ใครโดนจับครับใครโดนจับ
ช่วยอรุณด้วยอรุณโดนจับมาเผาเรียก
รุ่นพ่อมึงอะรุ่นพ่อมึงอะไอ้ง่อยรุ่น
ไอเออไอเออไอเออ
เอ้ยมึงเป็นไรไหมมึงเป็นไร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 มึง
ไอเออ
เฮ้ย
เป็นไร
เป็นโคบเลยเป็นโคบปล่อยสโมก
ทุกคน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 
ว่าว่า
เอาพี่เก่ง
เฮ้ย
พี่เก่ง
เน่ยิ้มเน่ยิ้ม
ยีด
หมั่นไส้
เอ้ยตีหัก
เฮ้ย
หมั่นไส้ เป็นอะไร เป็นไรเราอ่ะ
ลองเซ็นเซอร์นะครับ โอเคกูพูดว่าระหว่างมันไม่ได้ละ
ระวังหน่อยดิระวังหน่อย
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์อยู่ระวังระวังระวัง มีวอกกี้ทอกกี้ไหมมีปืนนะกูเก็บปืนเลยมีแฉลงให้มีวอกกี้ทอกกี้ให้เอ้ย ตีกูทำไมเนี่ย
อ๋อขอโทษมือมันลั่น มันลั่นนิดหน่อยเอ้ย
แฮกครับแฮกครับหนึ่งคนหนึ่งคน
โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยไบร์ทมึง
เอาให้มาเอ้ยโลก
<laughs> กูเปิดกระเป๋าคิโลเลยโอ้ย
หนึ่งคน หนึ่งคนหนึ่งคน
ไอ้เฮียนิ่งๆดิ เอ้ยกระเป๋ามึงบังอ่ะมานี่ นินจาไว้เอาเอง
ซ้ายลงลงลงซ้าย
เพชรเพชรเพชร
ซ้ายลงลงเอ้ย
เฮ้ย
ลงขึ้นขึ้น ลงขึ้น เอ้า
แป๊บนึง
ใครมาทำอะไรวะ
นี่ไงเปิดให้อ่ะเร็ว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 มามามาเขาไม่เขาเขาประตูก่อนเนี่ย เขาตู้เซฟเปิดเปิดเปิดเช็ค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 ทุเรียน
<laughs> ขวาก่อนขวาก่อน ขึ้นขวา ลงขึ้นขึ้น อ่าสวย
ไปไปเอาของไปเก็บ
เขากือ
ของกูว่ากูของเยอะเกินละ
อ๋อทำไมเปิดกระเป๋าไม่ได้วะ
วสองเรียกวหนึ่งฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
กูจะเป็นวอหนึ่งนะ
วหนึ่งวสองเรียกวสามได้ยินไหม
มึงคิดว่าแฟดมันใช้ทำอะไรวะแฟดมันใช้กวนส้นตีนเพื่อนบ้างหรือมันทำอะไรได้
อ่าช่วยกรุณาตีให้หน่อยตีมันลุกไม่ขึ้น อืด
เป็นไรนะ
ใครได้อ่าแต้งแต้งตีให้หน่อยตีอะไรเนี่ย
ตีอะไรวะ
เฮ้ยเป็นไรมึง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 เป็นไร
ทำอะไรอ่ะ
มึงเป็นไรมึงเป็นไรมึงเป็นไร
<laughs> ไอ้อยู่ดิ ไอ้เหี้ยบ้านมึงเตือนเตือนตีเตือนสติมันดิ
กล้องมันถ่ายรูปเราได้อะไรอ่ะไอ้มึงหยุดดิมึงหยุดดิ
มันแฟดสตันผีได้แต่มัน ผีบางตัวมันจะไม่ผีบางตัวมันจะไม่นี่มันจะไม่มันจะไม่สตัน
มันจำกัดนี่
อ้าวทำไมเปิดกระเป๋าไม่ได้วะ
กูเช็คอยู่มันมีเพชรใต้หลังหลังหนังสือเปล่า
เช็คยังไงวะนั่น
ผิดดีกว่าเฮียหล่อน ไปเราไปกันยังเนี่ยมาเร็ว
นี่เรามาในบ้านเศรษฐีเหรอ หรือว่า
ไปเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยหลบไปดิเกะกะ
เอ้ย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 หาเรื่องหาเรื่อง
เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด
ช่วยกูด้วยไอ้
มันเป็นอะไรวะ
อ่าเนี่ยเกมเกมเราบั๊กในกระเป๋าเรามีเพชรเต็มเลยเกมบั๊กอ้าวเอาให้หน่อย
ว่า ไหนดูดิ
เกมบั๊กเปิดไม่ได้
ไม่มีนะ ไม่มีนี่หว่า
นี่
เอ้ยหยุดอย่าเดิน
มึงเป็นอะไรมึงอะไบร์ท มึงเกมบ้างหรือมึงไม่เปลี่ยนภาษา
ไม่มันเพชรเต็มตัว
ว่าเราจะเดินหาพ่อ
เปลี่ยนแล้ว
เออเนี่ยมันจะเดินทำไมมึงเดินทำไมมึงจะเดินทำไมมึงจะเดินทำไมลุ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 ม
เฮ้ยมึงจะหมุนหมุนหาพ่อ
ไม่ได้เดิน
เดินทำไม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 
ไอ้หยุดดิเฮียนิ่ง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 
ว่าบอกว่าไม่ได้เดิน
กูบอกให้มึงนิ่งนิ่งไง นะกูออกให้แล้ว
โอเค
เสียงตัวอะไรวิ่งมาวะ
ใครเดินมา
ก็มันวิ่งไงมันอยู่ข้างในนั่นน่ะ เร็วๆมา
ผีตัวเดิมวะ
เดิมอยู่ตัวไหนล่ะ
ผีตัวเดิมไหมฮะ
ตัวเดิมแหละ
จริงปะ
ไม่รู้ว่ามันสุ่มอ่ะ
แต่เราก็เจอสองตัวเดิมสองตัวแล้วนะ
เออไม่รู้หรอก อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ วอหนึ่งเรียกวอสองตอบด้วยครับ
ฮัลโหลฮะวอสองตอบนะคะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อย บนขวาบนบน ขวาบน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 
ขวา บนบน
เฮ้ย
นี่ไงฟิวหนึ่งอันมีไมโครโฟนตรงนี้มี
เทวดาอากาศ
ยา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 บ้าเอ้ยไม่ใช่
เปิดตู้เอาไว้รอเลยรู้ได้ว่าต้องได้ใช้งาน
อยากรู้ว่าใครมันเอาเพชรมาใส่ในห้องยามวะ
อ่าใช่ไหม
ก็โจรมั้งไม่รู้ว่ะมาเร็ว เร็ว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 
แล้วเราไม่ใช่โจรเหรอ
เร็วเร็วเราเป็น
นั่นน่ะเพชรเพชรอันหนึ่งเพชรอันหนึ่ง
เราเก่งกว่าโจรเราคือจอห์นวิกส์
เพชรเพชรเก็บให้หน่อยเพชร
เร็วเร็ว
ไหนเพชรไหน
เฮ้ยเพจพ่อมึงอ่ะ
เก็บมาแล้วอยู่ในกระเป๋า
ไหนเพชรไหนเพชร
ไม่ไม่มึงเป็นอะไร
อยู่ในกระเป๋าเรา ของบั๊ก
ไม่ละบักอะไรมึงอะไรบักใส่กระเป๋ามึงก็เก็บไว้ดิแล้วก็ไป
โอ้
เออมึงก็เก็บกระเป๋าในกระเป๋าไว้อะ
เอางี้เก็บไว้
อะไรวะ
คืออะไรวะไม่เข้าใจไม่เข้าใจบั๊กมัน
เร็วเร็ว เร็วเร็วบักมึงมึนมึงบักตัวเองหรือเปล่า ซ้ายล่างล่างล่างซ้าย
ซ้ายล่างล่างล่างกี่ตัว
ล่าง ซ้ายล่างซ้ายเออ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ มันไม่หยิบ
คืออะไร
โอ้ยกูจะของเต็มตัวตายแล้ว
หิน
อ๋อ เดี๋ยวหยิบให้ก็ได้
เต็มตัวนะครับ โอ้ตัวใหม่
โอ้ นี้ เมื่อนี้
อันนี้น่าจะทะลุได้ปะ แบนชีมีอยู่สองอย่างถ้ามันไม่พุ่งใส่เราเรื่อยๆมันก็จะทะลุได้ ตัวนี้น่าจะต้องใช้แฟลชสู้นะ อย่าเบียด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 
ไม่ได้เปลี่ยนเลย
มันให้แฟลชมาก็แสดงว่าต้องใช้แฟลชนั่นแหละ
โอ้ยกู
ปิดไฟฉายเลยเดาก่อนห้ามเปิดไฟฉาย
ด้วย โอ้สปอนต่อหน้าต่อตาโอ้ยโดนแช่แข็ง อยู่ตรงนี้จะโดนแช่แข็ง
มสามเป็นไงบ้างมสามมสาม
วอสาม
ฮะ
<laughs> ตาย
มสามตายหน้าผีเป็นไงบ้างมสาม
อ่าผีเป็นแบบว่า มันจะปล่อยไอน้ำแข็งมันจะปล่อยน้ำแข็งออกมาแล้วมันก็จะมา
ต้องใช้แฟลชว่ามันมองเห็นเราใช่ไหม
อ่าไม่รู้อันนี้ไม่ได้ใช้มันในจุดมันจะสปอนดักหน้าเรา เรา
เมื่อกี้มีใครเปิดไฟฉายบ้าง
อ่าไม่ได้เปิดฮะ
ปิดไปแล้ว
อะไรครับไม่เกี่ยวกับไฟฉาย
บอบหนึ่งมาเอาแฟลชไหมบหนึ่ง
อันนึงครับ ได้ไปไปหยิบมาไปหยิบมา บอยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่อ่ามันมันวัด
กูรู้เลยกูโจรโจรที่สาม
อ่าสถานการณ์เป็นไง บอกได้นะคะตอนนี้อยู่ห้อง
ชิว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 บายหนีบาย
โอ้ถ้าตัวเสียงมันน่าจะล่อด้วยเสียงได้เมื่อกี้
โอ้ย กูเหนื่อยมากเลยอะได้ stamina มาสองช่องเองเพราะอะไรวะ
ใครวิ่งผ่านไปวะ <laughs> สองคน เมื่อกี้วอวอสองเอ้ยวอหนึ่งกับวอ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
สองนะคะ
มันอยู่ในนี้
อะไร
มันอยู่ในนี้หนี
โอ้ย โดนเบียดโดนเบียด
คืออะไรแจ้งแจ้งวอสองด้วยวอสองไม่ทราบอะไรเกิดอะไรขึ้น
เงียบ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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
จุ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  ฟันผีผีดักผีดัก
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินวอสองไหมฮัลโหล
เราเราเราแกล้งไม่ต้องตอบ แกล้งแกล้ง
ทราบแล้วเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เออไม่มีไม่มีอะไรครับไม่มันแบบว่าเมื่อกี้มันดักห้องห้องห้องมันดักห้องไอเนี่ยมันดักห้องใส่ของอะ มันเข้ามาได้นะเว้ย
ก็คือมันไม่มี safe zone ใช่ไหม
เออโลกนี้ไม่มีคำว่า safe zone เนี่ย
มันมันสามารถทะลุได้หรือว่ามันเดินอย่างเดียว
ไม่รู้อ่ะ
เอาเอาของเก็บใส่กระเป๋าหน่อย
แต่เจอหน้าเราปุ๊บมันจะมีเวลามันจะแบบว่าโอ้ย
แป๊บแต่แต่ คิดว่าจะใช้แฟลชได้ไหมเพราะว่ามันให้แฟลชมามันต้องมีอะไรแน่ๆ
เดี๋ยวกูให้แฟดกันเดี๋ยวกูใช้แฟดก็ได้มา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 
ไฟเหมือนจะต้องใช้กับตัวขาวๆอันนี้มันเป็นตัวใสไง
เอ่ออยู่ห้องเดิมนะครับอยู่ห้องจ่ายไฟ
มันก็มีอยู่ตัวเดียวนะที่แบบมันมีอยู่ผีอยู่สองประเภทเองนั้นไหม
ไม่มีอีก
ใช่เลยครับ
จะเป็นตัวเหมือนลูกเป้าตัวเดียวขาว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาเลยแบบ
อ่ะงั้นกูไม่ใช้นะ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
ไม่แล้วแฟดอยู่ไหนวะกูทิ้งไว้ตรงไหนเนี่ย
แฟดแฟดอยู่อยู่กับผมอยู่กับผมครับอยู่
ทิ้งไว้ในนั้น
โอ้ยเฮียนี่มันเอาไปแล้ว มันร้องไห้อะไว้มัน
มันร้องเพลงมันร้องเพลงมันร้องเพลง
อินดี้อ่ะ
อ่าวอวอสามวอสามอยู่กับวอหนึ่งใช่ไหม
มึงอะเลิกอยู่ในตู้ได้แล้วแล้วมึงก็เดินออกมาอะไรวะคุย
อ่านี่นี่นี่กล้องกล้อง
มึงก็ใช้เองดีเอาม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 า กูต้องเดี่ยวกับผีใช่ไหมเนี่ย
ของเยอะเปล่าเอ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 าของมาให้กูก็ได้นะบางส่วนอะ
ชิวๆครับ แต่เรา ต้องเราต้องไปรู้ข้างในห้องเนี้ย เฮ้ยมัน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปครับวิ่ง อ๋อมาดิ
ไม่มาไม่มาไปไปหนีหนีหนีไปไปต่อไปต่อ
เอ้าอะไรวะไม่รู้จะแน่ เขียวออกมา
ใครไปทำมันเห็นวะ มันอยู่ไหนก่อนเถอะตอนนี้
นั่นน่ะดิ เออมืดตึ๊บ
ทำไมมืดเหลือเกิน ไม่ เร็วไปเร็ว
ห้องคุณคุณเนาะ
เออห้องนี้
ฟิว ต้องไปตามหาหน้ากากนะอันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเทียกเทียก
อ่าขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง ลงซ้ายขึ้นขึ้น ขวา
มึงเก็บเลยกูของเต็มกูของเก็บเต็มเลย
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ได้เฟสเฟสเฟส
อ๋อ
อ่
กูมีของเต็มเลยทีเนี้ยว่า
เปิดเปิดประตูไว้
เปิดเตรียมรอ
เฮ้ย
เอ้า
ใครมันกดปิดมันจะ
มันไม่ได้ยินเสียงหรอก
พูดดัง เออเปิดเตรียมรอเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้หูดี
มันอาจจะเป็นประเภทไอ้นี่ก็ได้เอ่อเขาเรียกอะไรวะ ตาดีแต่หูไม่ดี
นั่นเหรอ นั่น
เราต้องไปหาของต้องไปหาของเร็ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
เสียงมันอยู่ไหนไม่รู้อะ กูมาเปิดประตูอยู่ตรงนี้ มันอยู่ ตาแล้วเปลี่ยนอยู่ไหนครับ
อ๋อต้องต้องฟังเสียงแล้วค่ะเวลาผีมา ห้องห้องเมื่อกี้เลยมันอยู่ห้องเมื่อกี้เลย
เฮ้ยมันมาเสียงเสียงเงี้ยมา
คือเวลามันมามันจะวาร์ปมาแล้วมันจะมีเสียงจะมีเสียง
ไม่เวลาเรา
ฟังฟังเสียงให้ดี
เวลาเราใช้วิวอหรือ
ระวัง
เราเวลาใช้วอหรือแบบนู่นนี่นั่นใช้ของอิเล็กทรอนิกส์เวลาผีอยู่ใกล้มันจะมีเสียงคือคือคือมันมีเสียงสัญญาณแทรกอ่ะ
ไม่บอก ใช่
กู
อ่า
ใช่
สังเกตตอนกูใช้วอตอนอยู่ใกล้ๆผีตัวที่แล้วอะ นั่นไงอยู่นั่นแหละ
อ่านั่นไง
สังเกตพฤติกรรม
จริงด้วย เกตอ่ะ
ทะลุได้
มันมาเลย เร็วๆอ้าวหาย
ปะ
อ๋อ
เอ๊บ
โอ้ใครทำอะไร อ๋อ
มันได้ยินป่าวะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
เฮียไม่มี
ปิดไฟได้ปะปิดไฟได้ปะปิดไฟในนี้ได้ปะ มองยาก
เออ
เออชน เราเดินชนเลเซอร์ได้เลยไหมมันไม่มีอะไร
ไม่ไม่ไม่อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยงเป็นไปได้อย่าเสี่ยง เพราะว่าประตูมันล็อกได้นะ
นั่นไง ใคร
กูเนี่ยแหละ
เอา
ตัวเหยียบเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยกูเนี่ย
โอ้นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยหลบใต้โต๊ะได้หลบใต้โต๊ะได้
อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้าตรงนู้น
นี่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  ตรงไหนวะ
อ่าฝั่งตรงนู้นฝั่งตรงข้ามนู้น
ไปนี่นี่นี่
มันสไลด์ได้มันสไลด์ได้
<laughs> แกงจนแกงจน มามาใส่ของกัน
สไลด์เลยเอา สไลด์ สไลด์หน่อย สไลด์หน่อย
อ่าพวกของหลักร้อยออกได้เลย อ่าแป๊บหนึ่งนะ
ชึบชึบวิ่งวิ่งวิ่ง
ตืดตืดตืด
อะไรราคาต่ำสุดวะอันนี้ราคาต่ำสุด
นี่ อืม โอ้ใบไม้หายก็มีค่า
ผมไฟ เอาออกไปนี่ออก
โคมไฟเอาออกไปให้หมดเลยก็ได้
รู้ต่อแล้วเนี่ย
โคมไฟเขียว
เออโอ้
โคมไฟก็มีค่าโคมไฟก็มีค่าไม่มี
ใครทำอะไรกู
วิ่ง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 สไลด์เลย
เริ่มจะมาเริ่มจะมาเสียงเริ่มมาแล้ว เสียงอยู่ข้างหน้านู่นอ่ะกูอยากรู้ว่าเราต้องไปหาฟิวอีกอันจากไหนวะ
นั่นแหละดิ
อ้าวไปไหนกันแล้ววอสองอ้าว
ไปหาของไปหาของหาฟิวแยกย้ายกันแยกย้ายกัน
สลับ
จะจะแยกไรอ่าขอไปกับ
ได้ได้
สามแล้วกัน
ตาม
ทุกคนครับตอนนี้เป็น ช่วงทาโตะตะลุยผีเดี่ยว
ฮัลโหลวอหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นพยายามแจ้งบอกเลยนะ
ไม่คิดว่าไอ้ห้องทางออกนี่มันเอาไว้ออกหรือมันเป็นประตูทางต่อไปวะ
คิดว่าน่าจะเป็นทางออกนะ ไปผี
มันต้องหาฟิวส์อันหนึ่งอ่ะทุกคนเอาให้
ฮัลโหลวอวอสามเป็นไงบ้างครับ
วอสามตายนะ
อ่าดูให้หน่อยว่าผีไปยังถ้าผีไปแล้วบอกด้วยเดี๋ยวจะไปช่วย แน่ใจนะ
ต้องไปไหนวะเอ้ยมันต้องใช้ฟิวส์สองอันเหรอ
เดี๋ยววอสองขออนุญาตดูกล้องให้นะครับตอนนี้ผีอยู่ในห้อง
กูใช้ฟิวเปิดห้องแล้วกูใช้ฟิวเปิดห้องแล้วมันแยกฟิวมาเปิดห้องหนึ่งได้ช่องชื่อ ห้องชื่อ main maintenance หาห้อง maintenance
เฮ้ย
ทราบและเปลี่ยนหาห้อง maintenance
เอ่อวอหนึ่งคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นภาษาอังกฤษคนเดียวอะ
เออห้อง maintenance น่ะไอสัตว์ห้องเออคุยเลยก็ได้ห้องหาห้องหาเปิดเปิดดูห้องอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ
อ่าห้อง maintenance เหรอ
หนึ่งตัวมาใกล้มาก
เออรู้แล้วกุญแจอยู่ไหนกุญแจจะอยู่ตรง ห้องอ่าห้องอาร์กอ่ะมันจะมันจะอยู่ตรงรูปปั้นที่มันจะโดนขังอยู่ซึ่งเราต้อง เราน่าจะต้องหากุญแจเพื่อมาเปิดมันอีกทีหนึ่ง
กูหาห้อง maintenance อยู่เนี่ยไอ้
ห้อง maintenance ห้อง maintenance แปลว่าอะไรวะ
ทราบแล้วเปลี่ยนเจอห้อง maintenance
เจอห้อง maintenance แล้วเหรอ อ่าใบผีอยู่ข้างในใบใบใบอย่าเบียดกู
ทราบแล้วเปลี่ยนเข้าห้อง maintenance เรียบร้อย
อ่าโอเค อ่าตอนนี้ผีผีไว้อย่าเบียดกูแล้วก็อย่าปิดประตูด้วย
ทราบแล้วเปลี่ยนการจะขึ้นขึ้นท่อจากห้อง maintenance นั้นจะต้องมีสองคน
อ่าตอนนี้ผีมันอยู่ห้องอาร์เพราะฉะนั้น ขอคิดแป๊บนึง
ขอหนึ่งคนมาห้อง maintenance ด่วนห้อง maintenance อยู่ตรงห้องฟิว
ห้องเออได้ได้ได้เดี๋ยววอสองไปเอง
วิ่งมาโดบแวก้าวิ่งมาเลยครับ ขอโชคดีนะบอสอง
อยู่ใกล้ๆห้องฟิล
เออ ไปตรงกลาง โอเคห้อง
อ่าวอหนึ่งอยู่ใกล้ๆห้องฟิวใช่ไหม
เออกูอยู่ห้อง maintenance นี่
มาแล้วครับเอ้ยนี่มันห้องฟิวโทษ เออวอสามพยายามเปิดดูกล้องให้หน่อยนะ ฮัลโหลวอสาม
ขึ้นไป
อ่าดูอยู่ดูอยู่
วอสามทราบแล้วเปลี่ยน
ทราบทราบ
กดกดดิกดดิ อ่า
อ่าอ๋อเดี๋ยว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 
เอาไอ้เฮียแล้วมึงนิ่งๆดิมึงกดดิ เออมาแล้วไปช่วยวอสามเลยเดี๋ยวผมโซโล่เอง
เอาอึบ อ่าผีอยู่ตรงไหนบอกด้วยนะ อันนี้คือไปได้เลยใช่ไหม
กลางเลย
ไปช่วยวอสามแล้วเดี๋ยวผมโซโล่เอง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางผีอยู่ตรงกลาง
ได้ครับ ไม่ถึงตรงกลางไหนห้องอะไร
เป็นแต่ที่มันมีรูปปั้นเยอะๆอะที่มีกุญแจอะ
ห้องอาร์คห้องอาร์คใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ห้อง art หรือเปล่า
ผีวนอยู่ผีวนเรื่อยๆเลย
ได้กุญแจห้องน้ำมาครับ ต้องการหนึ่งคนเข้ามาเปิดมันหนึ่งนะ เปิดห้องหนึ่งเปิดห้อง corridor ให้แล้ว
อ้าวผีสลายร่างไปแล้ว ทุกคนผีสลายร่างไปแล้ว
ห้องคน
ห้อง corridor อยู่ใกล้ๆห้อง maintenance เลยข้างๆห้อง maintenance เลย
ตอนนี้ไม่ทราบตำแหน่งผี
มาแล้วครับ
แฮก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 
อ่าสลับกล้องให้หน่อยสลับกล้อง
แฮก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 ใช้ดิใช้ดิ
สลับกล้องหน่อยสลับกล้องหน่อยเอ้ย ลง ซ้ายขวา
เอ้ย
เอ้า
ระวังระวังไม่ทราบตำแหน่งผี
ซ้ายซ้าย
ปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเอามามามา
เอ้ย
อย่าโลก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ทราบตำแหน่งผียัง
ยังยังหาไม่เจอไม่มีเลย
เอ้ยเฮียเร็ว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  เร็วเร็วดิ บนซ้ายขวาซ้ายบน
บนซ้าย
ขวาซ้ายบน
ขวาซ้าย
ซ้ายบน เออ
อ่าผีอยู่แถวห้องเบอร์สามห้องกล้อง
ผิวอยู่แถวเรา
ได้ได้ห้องคุณคุณแจห้องน้ำมาละอุ้ย ไปละเฮีย
เบอร์สามเบอร์สาม
ว่า ไม่ไม่
อ่าตอนนี้ทราบตำแหน่งผีหรือยังครับ
ยัง ผีตอนนี้วับอยู่อ้อ
คาดว่าคาดว่าผีอยู่ตรง
อยู่ห้องไฟห้องฟิวห้องฟิว อยู่ห้องฟิว
ห้องฟิว
ห้องใส่
ห้าห้องฟิว
ใกล้ตัวนี่หว่า
ห้องใส่ฟิว
นี่
อ้าวผีวับไปแล้วผีวับแล้ว อยู่ใกล้ๆห้องเบอร์
เฮ้ยกูเข้าห้องน้ำแล้วมันกรีดร้องช่วยกูด้วย
นั่นไง
กรีดวิธีตายเลย
วอหนึ่งวอหนึ่งเป็นไรไหมวอหนึ่ง ฮัลโหลวอหนึ่ง
เบอร์หนึ่งอยู่ไหม
สารเปลี่ยนปลอดภัยดีมาช่วยด่วนเลย
โอเคแล้วอยู่ไหน
อ่าอยู่ห้องไหนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เฮ้ยน้ำ
มันอยู่ข้างหน้ากูเลยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
กูเข้าห้องกูเข้าห้องในส่วนในของห้องอาร์ตได้แล้ว กูได้กุญแจแล้ว
เอ่อรอสักครู่ เอ่อวสามพยายาม
กูเปิดสวิตช์เลยกูตุ้มตามแล้วแน่ลาก่อนแน่
พยายามอ่าแจ้งตำแหน่งของผีบ่อยๆหน่อยนะ
ได้เลยดูอยู่แต่ดูเหมือนเสียงใกล้มาก
เฮ้ย
ตอนนี้ตำแหน่ง
ช่วยด้วย <laughs> กูอยู่ห้องน้ำกูโดนผีหลอก
แป๊บนึงนะวสามเจอตำแหน่งผียัง
ตอนนี้ตำแหน่ง ไม่มีไม่มีเลยไม่เจอเลย อ๋อนี่ไงอยู่ห้องกลาง ห้องหลัก
โอเค
ดูเหมือนจะไม่มีทีท่าวาร์ปจะเดินอยู่เรื่อยๆ
ช่วยกูปีนนี้เนี่ย
โคตรดัง เอ่อกูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเอานี่เอานี่ไปดิ
โอ้ย
เก็บเก็บไปอ่ะแล้วก็ไปใส่เอ้ยนี่ด้วยนี่ด้วยสองอัน เอามามามาช่วยกูช่วยกูเดี๋ยวกูขึ้นเอง
อ่าวสามเจอตำแหน่งผีไหมครับตอนนี้ผีอยู่
ไปละ
เหมือนเดิม
ตรงไหนไหม
ที่เดิมอยู่ที่เดิมกำลังเดินบอลอยู่
ไหลท่ออยู่ไหลท่ออยู่
ถ้าอ่า
อ๋อสวัสดีครับวอสาม ไม่เจอกันนานเนี้ยเนี่ยเราอ่ะ
อ้าว
ได้กุญแจห้องออฟฟิศมาทราบแล้วเปลี่ยน
วาร์ปแล้วผีวาร์ปแล้วผีวาร์ปแล้ว
ผีอยู่ไหนทราบแล้วเปลี่ยน
ตอนนี้ไม่ ยังไม่ทราบยังอ๋อ
เข้าห้องออฟฟิศได้แล้วทราบแล้วเปลี่ยน
โอเคผีอยู่ห้องฟิวแล้ว
กระจอก
ผีอยู่ห้องไหนนะ
ห้องฟิว
ทราบแล้วเปลี่ยนได้ฟิววันสุดท้ายแล้ว ขอหนึ่งคนทราบแล้วเปลี่ยนมาช่วยทำตรงนี้หน่อยครับ มันมีตู้ในห้องออฟฟิศครับห้องออฟฟิศที่เป็นสีแดงที่มันปิดตอนต้นเกมเหรอครับ
ผีวาร์ปผีวาร์ป
อ่าตอนนี้ว ววสองอยู่ที่ห้องเริ่มต้นเลยค่ะเพราะว่ามาเก็บของ
ใครก็ได้ครับมากูทีสักคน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 บาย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 บอสามมาช่วยหน่อยครับ
ไม่ไม่สะดวกไม่สะดวกไปค่ะไม่สะดวก
ห้องสีแดงใช่ไหม
ใช่ห้องตรงมาเลยอ่ะออฟฟิศอ่ะเออ นี่มึงใช่ไหมเนี่ย
เออตอนนี้ไม่ทราบตำแหน่งผีนะระวังด้วย
เปิดไอ้ไฟแช็ก
อ่า
มานี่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  มาช่วยกูหน่อย
อ่าได้
ตอนนี้ใช้ Spider Sense ในการคาดเดาเลยค่ะ
มึงกดลูกศรนะ
กำลังสแกนรหัส
ซ้ายขวาบนซ้ายล่าง ซ้ายขวาบนซ้ายล่าง
ซ้าย
ขวาบน
ขวา
อ่า
ซ้ายล่าง
บน
ตอนนี้กระเป๋าเราเต็ม
ซ้ายล่าง
ซ้ายล่างอ่ะ
แล้วนะฮะ
สวยงาม
จะเอายังไงกับกระเป๋าข้างในดี
ได้กุญแจทางออกแล้วตอนนี้ขอไปใส่ฟิวก่อน
ไม่
กระเป๋ากระเป๋าใส่
กลับไปกลับไปประจำที่ซะเดี๋ยวกลับไปประจำที่เดี๋ยวผมทำที่เหลือเอง
ผีเยอะนะระวัง
อ่าข่าวร้ายจะมาบอกวอสองแต่ต้องไปแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งไปเกมมันจะจบอยู่แล้ว ได้ห้องสุดท้ายแล้วได้ห้อง ห้องของแล้วเนี่ย ว้าวเปิดห้องว้าวเดี๋ยวนี้
ไม่ทราบตำแหน่งผีเลย
มันมาแล้วผีมา
ระวังเลเซอร์ครับระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์
อ้าว
ใครไปกดเลเซอร์ ใครไปโดนเลเซอร์
รีบเก็บของก่อน เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนอีกทีนึง
วอวอวอหนึ่งวอสามมันเดินไปชนเลเซอร์แล้วมันทำเพื่อนตายครับวอหนึ่ง ตอนนี้ห้องมันล็อกไปแล้วครับ ห้องนิรภัยตอนนี้ อ่าไม่สาไม่สามารถ
เรา
ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ว่า เปิดได้หรือไม่ แต่ว่าวอสามไปเดินโดนเลเซอร์ครับผมเพราะด้วยความที่ตกใจว่าผีมา
อยู่ไหนกัน
หมดตัวใจ
นี่เห็นผมยัง
อ่าผมอยู่ในประตูเนี่ย
โอ้ยเปิดสวิตช์
วอวอวอสามตกใจไปเดินโดนเลเซอร์ครับผม
รูดกันไปรูดกันมาเดี๋ยวคุมให้
ขอโทษครับพอดีผมไม่กระต่ายตื่นตูมอ่ะ
อ่า ตูดโค้งเลยนะเหมือนนั่งขี้อยู่เลยอะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าเจาะเลยไหมครับหรือว่าต้องทำอะไรกันหรือเปล่า
เจาะเดี๋ยวนี้
คำถามต่อมา
ครับผมเจาะยังไงเลยต้องใช้ที่ไหน
เดี๋ยวนี้อะไรก็ได้ลองดูสักอย่าง
ขอเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนครับ ขอเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคน
ไอ้วอสามไงไอ้เหี้ยโง่วอสามอะ
ขวาซ้าย
ขวาซ้าย
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ลง
ลง โอเค
สวยงามครับ
อ่าวหนึ่งตอนนี้อยู่ไหนครับผม
อยู่ห้องของ
อ่าตอนนี้ตู้นิรภัยเปิดแล้วครับ ตอนนี้กำลังเปิด
หยิบมันออกมา
อ่าหน้ากากปลอมอยู่ที่คุณครับอย่าหยิบอย่าหยิบไว้อย่าเพิ่งหยิบให้ไปให้ให้แตงมาหยิบ
อ่าอ๋อนี่หน้ากาก
หน้ากากปลอมอยู่ที่คุณครับ ต้องเป็นคนปิดงาน สวยครับ แล้วก็
ตู้แอบมีนู่นมีนี่มีนั่นมีอะไรตรงนี้ไหม
ออก
เช็คของให้ครบถ้วน
ถึงเวลาออกแล้ว
ไปแล้วกูเอาทุกคนไปเจอกันโลกหน้านะครับบายบายครับปูเอ้ยมันออกทางนู้นนี่หว่าพี่ทางพี่ทางพี่ทาง เฮ้ยยันแม่
ได้มา
<laughs> เสียงเล็ก
เสียงคลิปมั้งเหรอเมื่อกี้
<laughs> มันโดนแช่ไปแล้ว ตอนนี้ผีอยู่กับบอสหนึ่งครับ อย่าเพิ่งไปหาบอสหนึ่ง
โอ้สวัสดีครับพี่สาวโอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
ผีไปยังครับมหนึ่ง
ไม่รู้กูจอจอจมดินอยู่ ดูไม่ได้ ไปแล้วละมั้ง ชบกูทีได้โปรด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็ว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 
บอหนึ่งนำเลยบอหนึ่งนำ
วิ่งมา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 
ไปครับไปครับ
กูไปแล้ว กูไปแล้วกูยังอยากเจอแม่อยู่กูยังอยากเจอหน้าแม่อ่ยู่เฮ้ยบ้ากับ
รอผมด้วย แม
ไป
พ่อเออบ้า
เย้
ทำไมห้อง เออ
แล้วนี่กลับมานี่แล้ว
เย้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เราทำไงต่อเราทำไงต่อหยุด
จบนี่นี่นี่ตรงนี้กดออกเย้
หยุด
เย้
ได้หนึ่งแสน้
เย
ไปซื้อของกันหนำๆ
จากห้าหมื่น
สามสิบเอ็ดนาที
ไปซื้อของกันหนำๆ
เยอะปิดคลิปปิดคลิป
เอาเอาเอา
ใครพูดเอ่ย
เอาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Dark House อี พี สองเอาแล้วก็ อี พี นี้ปล้นสำเร็จแล้วครับก็เอาผมว่าดีใจมากเลยครับแต่เพื่อนร่วมทีมเมื่อกี้โง่ไปนิดนึงครับตายสองคนเลยอะ
เย่ อุ้ย
มันมีคนนึงมันมีคนนึงมันกระต่ายตื่นตูม
เออแล้วออกไงอะครับอันนี้ออกไงอะครับเนี่ย
ก็นั่นแหละจบคลิป
หยุดและถอนเงินนี่ไง และถอนเงิน
เย่
นี่
ก็สำหรับพีดีก็จบคลิปบ๊ายบายแค่นั้นแหละ
ไม่มีคลิปหน้าอีกต่อไปแล้วมั้งหรอครับไม่รู้ครับ
อ่า ส่วนผมก็เพื่อนเขา
ใช่ไม่มีแล้วพอแล้วไป
เฮ้ย
ปิดกัน
ดีกว่า
อาจจะมีอีกไงถ้าแบบ
หมดแล้วอ่ะผมก็นั่นแหละ
ไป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 
ไม่มีอะไร ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไอ้เก๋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 บายบายครับพูดจูมั่ว
โอเค